โรงเหนียวยายศรีอยู่ ห่างกับสนามบิน2 กิโลเอง มาง่ายมาสะดวก เวลามาเที่ยวนครอย่าลืมแวะมาเยี่ยมโรงเหนียวยายศรีเพื่อได้มากินข้าวเหนียวห่อกล้วยสูตรโบราณ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมยายกับเพื่อนๆและลูกหลานด้วย จะตั้งใจรอคอย การมาเยี่ยมมาอุดหนุน หวังคงได้พบกัน คงได้พบคงได้ต้อนรับกัน อย่าลืมมาอุดหนุนคนแก่ที่ยังพอมีแรงทำขนมโบราณ ให้ทุกคนได้กิน เชิญทุกคนที่มาเที่ยวจังหวัดนคร
สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามนีครับกับช่องนครศรีสเตชันปันสวยปันสุขปันสนุกไปกับเรานะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่โรงเหนียวยายศรีนะครับซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยโรงเหนียวยายศรีเป็นหนึ่งนะครับในส่วนของที่เป็นจุดเช็คอินแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงนะขายนะครับในส่วนของที่เป็นอาหารที่เป็นข้าวเหนียวห่อกล้วยเนี่ยแหละครับทำไมเนาะข้าวเหนียวห่อกล้วยจึงมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนั้นนะครับขายไปทั่วประเทศและมีส่งออกไปต่างประเทศด้วยครับวันนี้ครับผมอยู่กับคุณยายบุญศรีนางนวลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสูตรเต้าของต้นตำรับของข้าวเหนียวห่อกล้วยนะครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณยายนะครับที่ให้เกียรติทางนครศรีสเตชันแต่เราแรงตายกันนะยายนะครับเดี๋ยวปุ้มคุยกับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ลูกเพจคุยกับทาง ผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมถามยายก่
ค่ะ
อนที่มาเป็นเนี่ยโรงเหนียวยายศรี
ค่ะ
ปันพลือถึงมาทำกล้วยทำมานานยังถึงมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
กับ
แต่ก่อนนั้นยายทำมาตั้งแต่ยาย เด็กๆกันช่วยแม่ของยายทำ ยายทำมาจนว่า ห่อละ2 บาทพอห่อละ2 บาทยายหยุดไป
ครับคือยายทำตั้งแต่ข้อสองบาท
ค่ะถ้าห่อ25
ถึงแม่
ตังค์นะ
สมัยแม่ยายทำหนึ่งก็คือ
นั่นนะ 25 ตังค์
25 ตังค์
ค่ะ
ครับถึงก็ยายก็ทำมาเรื่อยนึง
ทำมาเรื่อยจนกว่าห่อ2
ครับ
บาทพอห่อสอง
ยายทำมานานไหมอ่ะตั้งแต่25 ตังค์
นานนานนานทำแต่เด็กแต่ทุนเดินใกล้
ประมาณกี่ปีอ่ะ ครับ
ตามบ้านค่ะ
ครับ
พอหลังจากห่อ2 บาทนั้น
ครับ
รู้สึกว่าเหมือนไม่พอจะเลี้ยงลูกกันพอยายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกันตอนหลังนั้น
ครับครับ
ตึงก็หันไปทำข้าวแกงขาย
ครับขายข้าวแกงก็คือทำตอนแรกก็ทำเนื้อห่อกล้วยถึงก็ไม่พอเลยนะเอาพนันถึงก็เราก็ไปทำข้าวแกงลาว
ค่ะ ค่ะไม่พอ ค่ะทำข้าวแกงอยู่16
ครับ
ปี
ครับ
พอช่วยลูกก็ตึงลิงตึงกว้างเลยก็ยายกลับมาที่บางปูที่ปากพูนเนี่ยลาว
อ๋อคือตอนเด็กขายเนื้อห่อกล้วยคือขายเด็กบางปูไหมครับ
ขายที่บางปูค่ะ
ถึงในช่วงของเด็กเป็น
ข้าวแกงกัน
ข้าวแกงขายที่ไหนครับ
ประจวบค่ะบางผ่านใหญ่ค่ะ
อ๋อคือจากนครไปประจวบ
ค่ะ
ก็คือไปก็เรียกว่าไปขุดเงินขุดทองไปหาเบียร์อยู่แถวโน้น
<laughs> ไปหาเบียร์
ครับไปทำข้าวแกงอยู่ที่ปกปีลาว
16 ปีค่ะ
ที่ปกปีถึงบ้านปรือเราที่นี่
ค่ะ ซึ่งลูกๆว่าหยุดให้เหนื่อยได้เลยเพราะว่าล้านรามคนที่อันเรียนจบหมด
อ๋อครับ
ซึ่งก็หยุดให้เหนื่อยก็กลับมาพักที่บางปูที่ปากพูนเนี่ย
ครับ
พักมานอนอยู่กับไอ้สายบัวเลย
ครับ
ล้านซึ่งเป็นล้านคนโตมาชวนว่า
ครับ
ทำเหนียวกล้วยส่งให้เพื่อนมัน
น้องบัวร้านบัวอายุเท่าไหรครับ
อายุ33เลยมั้งบัว33 34 เลย
อ๋อโอเคแสดงว่าย่ายในสูตรของที่ทำตัวเหนียวนี่
ค่ะ
ก็ร่างไปอย่างน้อยก็16 ปี
ค่ะร่างไปอย่างน้อย16 ปีที่ยายไม่ทำเลยอ่ะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
ถึงก็เรามาอยู่นี่เรามาอยู่ที่บางปู
ซึ่ง พอลบมานี่ ค่ะ
น้องบัวมาถึงว่าพลือครับ
น้องบัวมาถึงว่าทำเนี่ยโอ้กล้วยส่งไปให้เพื่อนมันกินเหลาเพื่อนที่กรุงเทพมันเคยมาอ่านแต่งงานเพื่อนที่เจ้าว่างกัน
ครับ
ถึงมันบอกว่าให้บอกยายทำเนี่ยโอ้กล้วยกูเคยกินเล็กเด็กเด็กร้อยเนี่ยโอ้กล้วยยายมึงกันว่าแน่
อ๋อคือยังสูตรยังสูตรอยู่เลยนะครับ
อันแน่ ถึงก็ทำให้มันกินตอนนั้นถึงพอไอ้บัวมาทวงแล้วก็ทำให้มันสัก3 โล
ครับ
ก็ทำ3 โลยายพัดเองอ้อเองก็ส่งไปเซ็ตส่งไปถึงก็
ครับ
มันบอกว่าบอกยายเอาเลยเอาเพิ่ม ก็เป็น5
ยา
โลทีนี้มันบอกว่าไอ้บัวมึงคิดวิธีส่งมาว่าสุญญากาศมา
อืม
แพ็คมา
ครับ
กูขายให้เผื่อนกูเอาไล่คนได้แบบนี้
ครับ
พอขึ้นมา10 โลยายอ้อไม่ไหว
ไอเรื่องตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มขึ้นตอนไหนยายที่น้องบัวมาบอกยาย
3 ปีแล้ว
3 ปีที่แล้วก็คือก่อนโควิดนะ
ค่ะค่ะ ก่อนโควิดค่ะก่อนโควิดค่ะก่อนโควิดไม่กี่เดือนนะคะ
ก่อนโควิดครับครับ ครับครับ
พอเราหรือหม้อเนี่ยได้เยอะๆโควิดมา นั่นแหละ
<laughs> อ่าอ่าครับ
เพราะว่าเป็น10 โลก็ยายต้องไปชวนน้องสาวยายมาพี่สาวเพื่อนฝูงที่ห่อเป็น
ครับ ครับคือในสูตรโบราณ70
ห่อ
กว่าปีเลย
ค่ะสูตรโบราณสูตรนี้แหละ
ครับ ครับ
ไม่เพี้ยนเพราะว่าเราต้องผัดเหนียวกับกะทิสดค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้กล้วยนี่ต้องเป็นกล้วยของอำเภอปากพนังอย่างเดียวเพราะมันไม่มีเม็ดในกล้วย
อืมอืมอืม
รสชาติมันรู้สึกว่าที่ทำมาแล้วมันรสชาติมันดีกว่า
กล้วยที่อื่น
กล้วยที่อื่นแต่มันไม่มีเม็ดด้วยเพราะมันเป็นกล้วยน้ำว้าดินเหนียวค่ะ
ครับครับครับ ครับ
เพราะว่า10 โลถึงห่อไม่ไหวก็ชวนเพื่อน
ชวนกันมาเลยข้างบ้านญาติพี่น้องก็มาทำกันครับ
ชวนกันนั่นแหละ ชวนมา ตอนนั้นพออย่างเข้าโควิด
ครับ
คนไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนกลายเป็นว่าขายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ เอาทำปลือทำปลือขายได้เยอะขึ้นคนไม่ออกจากบ้านไม่ได้เกิดได้ขึ้นครับ
อันเลยคนไม่เอาอันเลยขายออนไลน์เลย
อ๋อยายขายเองไหมออนไลน์
ออนไลน์ ไอ้สายบัวขาย
น้องบัวขายร้าน
น้องบัวขายค่ะ
ร้านอันนี้คือร้านมาช่วยนะครับครับ
ค่ะร้านมาช่วยเพราะว่าบัวขายว่ายาย30 โลไหวไหมบอกว่าก็ต้องหาคนเพิ่ม
ตอนนั้นจ่ายชื่อโรงซีไอ้โรงเหนียวยายซียังครับ
ยังไม่ใช่ที่ยังไม่ทำอาคารนี่ที่
ครับ ครับตอนนั้นจ่ายชื่ออะไรครับเขาเหนียวอะไรครับ
ข้าวเหนียวอะไรเหนียวกล้วยใหญ่ซีนี่แหละ
อ๋อเหนียวกว่าใหญ่ซีโอเคครับครับ
นั่นแหละ ไม่มีโรงนี่ที่ ไอ้ที่ทำโรงนี่ได้ก็ปวดตังอยากกับไม่เหนียวกล้วยอันนี้
ครับครับครับ
นั่นแหละ ตอนนั้น12 คนก็โอ้วันหนึ่งซองเกือบซองสอบเหนียวไป
อุ้ย
80 โลนะคะ
โอ้
อ้อจนเที่ยงคืนอ่ะ
คนฮ้อนี่คือคน
โอ
รุ่นยาย้
ย ที่81กันคนหนึ่ง81 กันคนหนึ่ง
ครับ ครับ
หลดมาก็79 78ถึงใหญ่ใน75
ครับ กล้วยกล้วยกล้วยเกลียวกล้วยเหนียวสูตรพันปีเลย
พันปีเลยค่ะอันนี้
<laughs> รวมๆมาเป็นพันปีเลยนะครับอืม
12 คน
ครับ
ห่อจะนี่ติว่าคนห้าใบตองมาปนนี่ไม่ค่อยทันนะคะต้องต้มต้องนึ่งใบตองอ๋อนะตอนนั้น
อ๋อ ครับครับ
ตอนที่โควิดระบาดนี่เรานี่ ได้ตังเลยได้กับออนไลน์ค่ะ
ครับ ครับคือคนก็ไม่ได้ออกไปไหนเราก็ส่งของร้อยๆไปให้เขากินแล้วนะทางเราก็
ไม่ได้ออกไปไหน นั่นนะใช่ใช่
มีหน้าที่ทำครับ
เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนส่งหมดเลยตัวประเทศส่งไป
ครับครับ
พม่า
ประมาณก็ยัง
พม่าก็ยัง
ครับครับ
ส่งไป พอโควิดซานี่รู้สึกว่ายอดออนไลน์ลดลงเลยการล้านคิดว่า ยายทำโรงนี้ได้
ครับ
ยายซื้อไม้เก่ามาไว้7 ปีแล้วว่าทำบ้านส่วนตัวอยู่ใบที่
ครับ ครับครับ
ไอเดียของเองกัน
ครับครับ
เลยก็ต้องกลายมาเป็นโรงเหนียวเนี่ย
อื
ยางฉังมันก็ทำไปเรื่อยๆก็ไม่เหนียวกล้วยเดือนนี้ได้ทหารก็ลงต่างนั้นอะไรโปะไม่ได้เอาคนอื่นมาลงทุน
ม ครับ กระโปะไปเลยนะครับ ครับ ครับ
คือเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะเจอกับอะไร
ครับ
กะเค ขนมข้าวเหนียวโบราณโบราณเราไม่รู้ว่าเราเป็นเพื่อน
ครับ
ก็ทำมาเพราะว่ายอดออนไลน์ลดลงก็เป็นคาเฟ่ ก็ เลี้ยงเด็กๆเพิ่มได้3-4-5 คน
ครับ
แต่ก่อนยอดออนไลน์ วันทุกวันวันละ180กล่อง
ครับ
200กล่องเคยเห็นรูปใต้ยายมาใต้ตัวหน้ากลองเป็นพันเนินน่ะ
โอ้
รถปิกอัพทุกคันเดียวไม่สิ้นน่ะ
ครับอ๋อเขาถึงบอกว่าเป็นเนี่ยว่ากลวยปิดชีวิต
ส่งกัน อันนี้เป็นเนี่ยกล้วยเป็นชีวิต
เนี่ยว่ากลวยปิดชีวิตปิดชีวิตทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า
ค่ะค่ะ
ที่ยายผมถามพี่นึง
ค่ะ
คือถ้าสมมติน้องบัวนี่คนรุ่นใหม่รุ่นล้านไม่มาช่วยนี่ปั้นปลือมั่งอ่ะ
ก็ยายก็จบแค่อ้อ2 บาทเหล็กนู่นเลยค่ะ
ครับอืม
ยายไม่ทำมันเหนื่อยอ่ะ
ครับอืม
เหนื่อย หายไปเลย
ถึงพอมาทำเป็นโรงเหนียวนี่
ค่ะ
มันช่วยเรื่องการท่องเที่ยวได้เพิ่มก็มามากมายกับยาย
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ถ้าว่าเพื่อนเพื่อนของบัวพาทั่วเข้ามาถึงก็ ขายได้ซึ่งนี้พออยู่ๆนายกปูแกเปิดชวนคำซิ่งขึ้นมา
จ่ายทุกครับ
นั่นแก ไหนว่าให้ไปค่ายตา2 วันอาทิตย์หนึ่งวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
ก็ไปค่ายเพื่อเป็นที่รู้จักและบอกนักท่องเที่ยวที่ก็นั่นแหละ
ครับ ประชาสัมพันธ์ ครับ
เพื่อได้ประชาสัมพันธ์ไหนก็มาที่นี่แต่บางคนพอลูกสาวยายประชาสัมพันธ์ก็บอกมาแล้วมาแล้วเลยมาแล้วแบบนั้นแหละ
ครับ ครับอืมก็ไปทำร่วมกันต่อ
ปัจจุบันก็ยังมีคนมาจากสุราษฎร์นะ
ครับ
มาจากขนอมมาจากรอนผีบูน
ครับ อืม
มาจากฉางกลางได้ปะเนี่ยยังมีมันนะลูก
ถึงตอนนี้ย่ายนอกจากข้าวเหนียวแล้วเนี่ยยังฮอกด้วยแล้วเนี่ยยังได้เลยมังที่โรงเหนียวใหญ่สิ
อ๋อโรงเหนียวก็ยังมีกับข้าว
ครับ มีกับข้าวนี่
เดี๋ยวเนียนมีกับข้าวสองสามอย่างไอ้นี่มีข้าวต้มลูกโยนต้ม
มี อันนี้ ข้าวต้มลูกโยนครับ
บ้านเราก็เรียกต้ม
ครับ
มีเหนียวดำเหนียวข้าว
ต้องหม้อห่อใบพอเลยนะ
ว่าไปพอ
ครับตึงนี้ได้
ไอ้นี่ไอ้ขนมฟักทอง
ครับน้ำฟักทอง
ไอ้นี่ขนมมันม่วง
นี่น้ำมันม่วงครับ
วันนี้นมถ้วยหมดเลย
ครับ
ซึ่งเหนียวออกกลวยในปัจจุบันนั้นมีเหนียวดำเหนียวข้าวนะไส้กลวย
ครับ ครับ
ซึ่งที่นี่มีเหนียวดำไส้กุ้งไส้ถั่วไส้เผือกด้วย
ก็คือเพิ่มไส้มันออกจากไส้กล้วย
เพิ่มไส้ตอนนี้เหนียวดำไส้กุ้งไส้ถั่วไส้เผือกนี่กำลังฮิตเลยส่งไปต่างประเทศส่งล็อตเลยนะแคลิฟอร์เนีย
ครับ ว้าวแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ แคลิฟอร์เนีย
ส่งไปปลือไม่เสีย
ไอ้เผื่อนก็บัวจัดส่งคือส่งฟีดเป็น
อ๋อ
ฟีดไปเข้าไปค่ายขูละตาได้หลัว400 ว่าบาทกะนี่ขูนี่400 ว่าบาท
โอ้จ้า
400 ว่าบาทกะ
ครับไอ้ยะ
นะ
เดี๋ยวต้องชิมแล้วนะถึงเนี่ยอะไรถึงเนี่ยอะไร
ว้า ไอ้นี่เหนียวข้าว
แนวเขาอะไรอ่ะ
เหนียวข้าวนาสังกะยาเลยจ้ะ
อ๋อคือเหนียวอ่ะนะเหนียวไม่ใช่เหนียวกล้วยคือ
อันน่ะ ไอ้นี่เหนียวนึ่งคนกะทิ
กับเหนียวนึ่งอ่ะเหนียว
นี่เหนียวออกกล้วยนี่ลองแกะกินเลยจ้ะ
บ้านเราอ่ะนะครับครับโอเค โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวลองได้
ไอ้นี่รู้สึกว่าไส้กุ้งนะเป็นสีเชือกยอมสีส้มนี่จ้ะ
อันไหนอันใดซี่รอย
อันนี้เลยอันละ 400เนี่ยอันละ400ที่แคลิฟอร์เนียไปฟินแลนด์แล้วร้านที่อยู่ตรงนี้มันไปเป็นผู้ช่วย
อันนี้นะ ผมกินให้เป็นบุญ
กุ๊กอยู่ฟินแลนด์นั้นมันบอกมันโทรมาบอกว่า
เดี๋ยวผมกินให้เละเป็นบุญป้างนิดเดียว
มันเลย มันว่าได้กินแล้วเนี่ยใหญ่สิกูได้กินแล้วโทรมาหลายบอกเผื่อนั้นเห็นไหม
อุ้ยถือว่า
นั่นเลย
ไปไกลนะผมมองไม่
ไปไกลกะ
คือจะมองแค่เนี้ยมันไม่ง่ายนะทรงพวกเนี้ยเพราะว่าทรงทั้งวันมันก็เสียนะ
นี่ที่ยังไม่ได้ส่งคือญี่ปุ่นนะ
อืม
กำลังว่างเล็กๆอยู่อ่ะใครจะทำให้
โอ้การตลาดดีมากเลยนี่นะ
เนี่ย
อันนี้คือ
อะไร
คางละ200 เอากลมๆนะเพราะว่าคูละ 400นะไปแคลิฟอร์เนียแต่ว่ามากินที่โรงนี้ใหญ่ไอ้โรงซีใหญ่เหนียว
<laughs> กลางละ 200 แคลิฟอร์เนีย ค่ะ โรงเหนียวใหญ่ซี่กิน 10 บาทอะกินกลางละ10
<laughs> โรงเหนียวใหญ่ซี
บาท
กินกลางละที่บาทแต่ถ้าไปแคลิฟอร์เนีย200นะ
อะไรอะไร
เรามาลองดูกัน ใส่ได้นะยาย
อะไร ค่ะ
ใส่ได้นะ
ไส้กลวยค่ะ
ใส่กลวย
อะไรเหนียวข้าวธรรมดาไส้กลวยค่ะ
โอเค
อะไร
อืม
เหนียวข้าวธรรมดาไส้กลวย
มัน
เพื่อ
หวานอันนี้ไม่แช่อ่ะ คือบางเจ้ามันก็แช่นะ
อะไร
อืม
ไม่ใช่ก็เราพัดเหนียวกึ่งสุกกึ่งดิบค่ะ
อืมอืม
ถึง1 3 ชั่วโมงกับ10 นาที
อืม
นี่วายต่อพรุ่งนี้ก็กินได้ไม่ต้องอุ่นมะรืนนี้ก็กินได้ไม่ต้องอุ่นแต่มันจะแข็งก็วันละนิดวันละนิดถ้าเราอุ่นในนิ่มก็คือเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว1-2
ไปนึ่งเหรอ
นาทีพอ
ครับ
น้ำเดือดแล้วใส่เป็นในซึ้ง2 นาทีมันกลับมาเป็นเหนียวไม่เหมือนเดิมแต่ถ้านึ่งจน10
อืม อืมครับ
นาทีอุ่นจน10 นาทีมันจะแฉะ
ครับ คือนี่กินกับน้ำชากาแฟว่าเจ้าๆก็ได้
ได้แรงออกนั่นเอง
อืมครับหรือไม่ก็เจียงเจียงเหนื่อย
นั่นเลย ค่ะ
ผมว่าได้สักกู พอแค่ได้แล้วนะ
อะไรต
แต่ได้ต้องกูนี่อิ่มเลยจงทุดถ่ายย่ายในทวนนะ คนต่างจังหวัดคนกรุงเทพก็ดีคนเหนือคนใต้คนต่างประเทศก็ดีครับ
ค่ะ
มาเที่ยวนคร
มาเที่ยวนคร
มาเที่ยวปากพูน
ค่ะ
แวะมาที่โรงเหนียวยายศรีครับ
ค่ะโรงเหนียวยายศรีอยู่ ห่างกับสนามบิน2 กิโลเอง มาง่ายมาสะดวกเวลามาเที่ยวนครอย่าลืมแวะมาเยี่ยมโรงเหนียวยายศรีเพื่อได้มากินข้าวเหนียวห่อกล้วยสูตรโบราณอย่าลืมแวะมาเยี่ยมยายกับเพื่อนๆและลูกหลานด้วย จะตั้งใจรอคอย การมาเยี่ยมมาอุดหนุน หวังคงได้พบกัน คงได้พบคงได้ต้อนรับกัน อย่าลืมมาอุดหนุนคนแก่ที่ยังพอมีแรงทำขนมโบราณให้ทุกคนได้กินเชิญทุกคนที่มาเที่ยวจังหวัดนคร ไปที่ไหนก็ได้หลายๆที่ในจังหวัดนครแต่อย่าลืมมาโรงเหนียวยายศรีมาเยี่ยมยายศรีกับพรรคพวกและลูกหลานมั่งยายศรีจะขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะมาเยี่ยมและกำลังจะมานะคะ
โอเคได้ครับขอบคุณครับขอบคุณยายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ยายศรีนะฮะเราได้รู้จักประวัติความเป็นมานะครับและได้ที่สำคัญก็คือเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างเจเนอเรชันนะรุ่นคุณยายรุ่นคุณแม่และก็รุ่นคุณหลานรุ่นหลานนะครับอย่างนี้ครับมันถึงจะทำให้มีนะครับสินค้าที่เป็นต้นตำรับนะครับสูตรในกว่า
ค่ะ ค่ะ รุ่นลูกรุ่นหลานหลาน
70-80 ปีนะครับยังคงดำรงอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีลูกหลานเข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในชุมชนไหนก็แล้วแต่ครับโอกาสที่สินค้านั้นหรือผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมันจะสูญหายไปมีสูงนะครับและที่สำคัญครับการที่คุณตาคุณยายได้มีโอกาสนะครับมาทำอะไรอย่างนี้ร่วมกับลูกหลานครับมันชื่นที่หัวใจตรงนี้นะครับมันจะยังความสดชื่นให้ท่านปู่ย่าตายายของเราเนี่ย
ค่ะ
มีรอยยิ้มนะครับมีชีวิตที่สดใสนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมีโอกาสนะเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแวะมาที่ปากพูนนะแพ็กเกจการท่องเที่ยวของปากพูนนะครับและส่วนหนึ่งครับท่านก็จะได้มาที่นี่เลยครับที่โรงเหนียวยายศรีนะครับนอกจากจะได้มาชิมในส่วนของที่เป็นข้าวเหนียวห่อกล้วยอร่อยๆนะครับมีขนมอื่นๆอีกพอสมควรนะครับท่านจะได้มีประสบการณ์นะครับในการที่จะฝึกห่อเหนียวนะครับท่านห่อของท่านเองและท่านกินของท่านเองด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมีโอกาสนะครับมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทักพูดคุยมาได้ครับกับทางนครศรีสเตชันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับเชิญมาเที่ยวกันเยอะๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ